มายัง ดูก่อน เช็คก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ แต่ยังไม่มีคนดูหรอกตอนเนี้ย <laughs> stream โอเค มายังวะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ขอปักไอ้นี่แป๊บหนึ่ง โอเค เฮ้ยคนดูมา2คนแล้วเว้ย อ่ะโอเคท่านผู้ชมตามชื่อไลฟ์เลยนะครับผม Golden Spin นะ เฮีย <laughs> หมุน Golden Spin ซะหน่อยครับท่านผู้ชม ไม่รู้ภาพกระตุกหรือเปล่านะ ถ้าภาพกระตุก พิมพ์บอกผมด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็ดูอีกจออยู่นะครับ โอเค 2คนดูอยู่ในขณะนี้ ผมดูอีกคนนึง คนนึงใครดูวะ Golden Spin ก็คือจะเล่นครบ 12 ครั้งเลยนะท่านผู้ชม ใครโทรมาวะเนี่ย รู้จักเวลา เสียงเบาไปปะวะ หาอะไรเปิดก่อนแป๊บนึงนะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะท่านผู้ชม ผมอัดเป็นเกมเนี่ย ไม่ได้อัดเต็มจอ เสียงไอ้นี่มันมีลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เสียงฟีฟ่าเนี่ย เสียง FC ออนไลน์เนี่ย สักครู่นะครับ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ทักทายกันได้นะครับ Golden Spin ทั้งหมด เท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะ เนี่ย ผมจะเล่นหมดนี้เลยนะ ถ้าเล่นหมดมันประมาณ 127,000 FC นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีคนดูเลย เดี๋ยวขอเล่นหน่อยแล้วกัน ตอนกลางวันผมเปิดได้โรนัลโด CC นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม นี่เลยโรนัลโดมาใหม่ <laughs> ก่อนไปเปิดไอ้นี่ อะไรวะ Golden Spin นะครับ มีโดเนทขึ้นจอด้วยนะท่านผู้ชมเริ่มต้น10 บาทนะครับ ใครที่อยู่ทักทายได้นะตอนนี้2คน อ๋อผมดูอยู่คนหนึ่งผมเอง <laughs> อีกคนหนึ่งไม่รู้ใครนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนเลย ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมเลยวะอ๋อผมปิดเพลงลงสนามถึงจะได้ยินใช่ไหม
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เชียร์บอล
โอเคมา เสียงมันดังไปเปล่าวะ
กองหลังจัดการได้เรียบร้อย
ไม่น่านะน่าจะได้อยู่น่าจะโอเค ไปโรนลโด ผมตกใจล่ะเห็นราคาโรนลโดอ่ะ
ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
ผมเปิด 800,000 กว่าล้านมั้งบวก5ไอ้เหี้ยมันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ โรนลโดยิงแม่งเลย อือหือเกือบเข้านะน่ะ
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี เตะมุมโดยลูก้าโมดิช
เฮ้ยคนดู3คนแล้วว่ะ ใครที่เข้ามาดูทักทายกันหน่อยนะครับ stream ครั้งแรกในรอบไม่รู้กี่ปี ชิบหายอ้าวได้เฉย เอ้ย เมื่อกี้หันไปมองจอ
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงนี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
โอเค
โอ้โหยิงแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับที่หลุดไปไกลขนาดนี้
ก็ยังไม่ดีพอทางการตั้งหลัก
ฮาวิบานส์
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สวัสดีพี่ชาย
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับดูได้ลุ้นเหมือนกันแล้วก็สกัดได้
สวัสดีครับผม เอามีคนทักทายแล้ว1 คน
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
หันไปมองจอแป๊บเดียวเป็นเรื่องเลย รู้สึกว่าผิวอยู่เนี่ย
โอกาสมาหยุดดีมาก
ยิงเลยแล้วกัน
บล็อกได้สุดยอด ไม่เชิง
โอ้โห โอ้โห
ฮาวิบานส์
กูทีมอะไรวะเนี่ย
เล่นได้ดี
คริสเตียโนโรนัลโด รูดิเกอร์
โอ้โหเทาโด
เมสันเมาท์ เอ็นคุนคู
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เอ้ย วินิซิอุสวิ่งออกจากสนามเลยโอ้โห
เป็นการป้องกันที่ดี
เอ้ย <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย
เขากำลังทุ่ม
ตามปกไลฟ์เลยนะท่านผู้ชม Golden Spin แต่ว่ายังไม่มานะครับ
ดานิเอล เซบายอส
เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกสักนิดนะครับ
โอ้
เดี๋ยวมาดูกันว่า Golden Spin วันนี้
ฝั่งรุก ก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
เรทมันจะเป็นยังไงนะครับ
เอดานาซา
โอ้โหเอเดนาซา
ยัดเข้าไปได้เลย
โอเค
โอ้หยุดเกมบุกครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม
ถึงไหมเนี่ยเอ้ยถึงเฉย
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โอ้โห
ลูกนี้
น่าหักเข้ามาเลยว่ะ
บล็อกได้ดี
ยิงยังไม่ค่อยเป็นนะท่านผู้ชม
เตะมุมโดยลูก้าโมดิช
ไม่ได้เล่นนาน อือหือ
เอดานาซา
เมนดี้แม่งขึ้นเราไม่ยอมลง
มันอันตราย
เอ้ย
แล้วผู้ตัดสินจะทำอะไร
ฮะ มึงวิ่งชนเขายังไงให้ได้ฟาววะเนี่ย
ดานิเอล เซบายอส เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
เมสันเมาท์
ผ่านตัวประกบไปแล้ว บาเยโคพยายามแย่งบอลกลับมา
ไปแล้ววินิซิอุส วินิซิอุสแตะ วินิซิอุสแตะสุดเส้น โรนัลโดรออยู่
เป็นลูกไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตีเสมอ
โดไม่ต้องทำอะไรมากครับแก่แล้วหาช่องรอยิงอย่างเดียวครับ
ไม่มีอะไรผิดความคาดหมายนะครับพวกเขาทำมันได้เหนือกว่าจริงๆ
ถือว่าทำได้ตามอย่างที่คาดหวังจริงๆนะครับทั้งกับการคุมเกมแล้วก็สกอร์ที่ออกมาให้เห็น เป็นลูกยิงแบบจ่อๆเลยครับแต่ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยที่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้
คืนบอลให้กับเพื่อน เสียบอลในกรอบเขตโทษ
นึกว่าจะโดนซะแล้ว
โมดริช
กองหลังมันยืนแค่2ตัวเนี่ย โอ้โหโรนัลโดเหมือนจะวิ่งแต่ไม่วิ่ง
ผู้ตัดสินที่4ชูป้ายว่าต่ออีก3นาที พวกเขากำลังทับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
อุ้ย กดผิดไอ้เหี้ย หน้าเลย
เมื่อล้ำหน้าอย่างนี้ก็ทำให้การขึ้นเกมเสียไปหมด
เอ็นคุนคู
คือ หมดสักที
จบครึ่งแรก ดังนั้นเราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
เดี๋ยวจะเอ้ย เดี๋ยววันเนี้ย
เอดานาซา
เดี๋ยวจะทำทีมใหม่อยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมปีมันเก่ามากครับผมไม่เล่นนานนะครับ
กาบาคาว
ไปแล้วโรดิโก้
โรดิโก้
ข้างในใครโรนโดแล้วกัน
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ไม่ถึง ยัดแม่งเข้ามานี่เนี่ย
หยุดได้ดี ปัดไม่ได้ครับปีเตอร์เช็ค พาบอลบุกขึ้นหน้า คว้าไว้ได้
เฮียโอกาสโคตรเยอะ จบไม่ได้ครับ
สกัดได้แบบแม่นยำ
ยังไม่รู้เทคนิคการยิงสักเท่าไหร่
ได้ครอสแล้ว
โรดิโก
เป็นสก้อร์พวกเขานำ
เอาเรื่อง
ด้วยความพยายามหลายครั้งแล้วก็ได้ประตูจนได้
ถ้าดูจากสถิติการยิงก่อนหน้านี้ก็คงพอจะเห็นเค้าลางการได้ประตูอยู่แล้วแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นลูกยิง
ตัดขวาไปก่อนชัวมินี่
เขาได้ลูกฟรีคิก
วันนี้ผมก็เพิ่งลงคลิปของ FC Online ไปนะท่านผู้ชมใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับ
เมสันเมาส์
คลิปแรกในรอบเป็นปีอะ
วินิซิอุส
เป็นการเล่นที่
ไปแล้วเทาโด
ดีมาก
คริสเตียโนโรนัลโด
แกแต่เก๋า วิ่งไปไหนอะเพื่อน วิ่งไปไหนอะเพื่อน
ได้โอกาสเก็บไว้หมดแล้ว
เฮ้ย เอ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ
วินิซิอุส
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เอดานาซา
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
โอ้โหฟรีคิกจนได้
เป็นโอกาสจากฟรีคิก
แล้วระยะเผาขนด้วยท่านผู้ชม อ้าว ส่งไปแบบนี้ก็เสร็จ
กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
พี่ดีน้อง เอ้าโอ้โหคาวาฮาวเอ้ยได้เฉย
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห
เปอร์ตี
AI
เขากำลังมองหากองเชียร์
โมดริช
โอ้โหไม่ ชนกระเด็นเลยอ้าวเรียบร้อยแล้วนี่
เป็นลูกยิงที่คมกริบนี่คือประตูตีเสมอ
ว่าแล้วไง ลูกปั่น
แม้ว่าจะตกเป็นรองแต่พวกเขาก็มาตีเสมอได้
เป็นช่วงเวลาที่พิเศษเลยแหละครับ พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเกมนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน จากนี้ไปอาจจะได้เห็นเกมพลิกล็อกก็ได้นะครับ
ตีเสมอได้อีกครั้งต้องบอกว่าเป็นเกมที่กลับไปกลับมาเลยครับ
ขอตั้งใจเล่นก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าเปิดไปได้นะเมื่อกี้นะ
เขาปะทะได้เยี่ยมแต่ก็เสียเตะมุม
ใช้เท้าซ้ายเปิดน่าจะได้อยู่นะ ส่งไม่ทัน
ยัดเข้าไปได้เลย
ล้ำหน้าปะวะ เอ้ยไม่ล้ำหรอ
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เอ้า
ลูกนี้ตรงตัว
ลืมกดตัว S
ลูกนี้เข้าซองของปีเตอร์เช็ค
เล่นคีย์บอร์ดนะท่านผู้ชมไม่ใช่ จอยนะครับ
กระบะข้าว
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
อ้าว
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
มาไงวะเนี่ย
เขาเข้ามาชิดแต่ผู้รักษาประตูไม่หลงนะครับโอ้โหเขาเข้ามาชิดแต่ผู้รักษาประตูไม่หลงล่ะครับ
ไอ้เหี้ยหลายครั้งแล้วเว้ย ผมยิงไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม
เลยกลายเป็นความพยายามเล่นเหนือชั้นจนมากเกินไปหน่อยครับ
ลูกยิงได้เฉียบขาดพวกเขาได้เปรียบแล้ว
อ่ะสักทีหนึ่ง
เป็น2ประตูที่ทำได้ดีมากๆ
เป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับทิศทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
ตอนนี้มาหายใจรดต้นคอที่3-2
ฟาวเหรอวะ
เป็นใบเหลือง
เมนดี้ในเกมแม่งรั่วๆเหมือนตัวจริงเลยนะเอาจริงนะอาราบาเล่นดีกว่าแต่ว่า ตัวจริงอาราบาเจ็บบ่อยครับ ลูกสูตรอะไรอีกวะเนี่ย
มีโอกาสเปิดบอล
เฮ้ย
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
คริสเตียโนโรนัลโด
อ้าวไม่เข้าบอลเรียบร้อยสิ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากคริสเตียโนโรนัลโดพวกเขาทำประตูได้อีกครั้ง
เฮียมาแล้ว เถาโดมาแล้ว เอ้ย5คนแล้ว ใครเข้ามาดูคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะครับ
วันนี้ผู้รักษาประตูดูฟอร์มแกว่งๆสกอร์ตอนนี้มาอยู่ที่ 4-2 มาดูว่า 6 นาทีที่เหลือจะเป็นอย่างไร
สวัสดีท่านผู้ชม 5คนด้วยนะครับ มันเอาจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมันกดท่าใส่ผมแล้วอ่ะ
ฮาร์รี่บาร์นส์
เข้าปั๊มได้เร็วจนเป็นบอลทุ่ม
ยึกยัก
เอสเซียน
เฮ้ย
เห็นเพื่อนร่วมทีมมีเทคนิคแล้วก็วิสัยทัศน์แบบนี้ก็โอ้โห
จีเนียสว่ะ เฮ้ย เกือบดีแล้วน่ะ
เมนดี้
อ้าววินี้หาย
ผู้ตัดสินต่อเวลาอีก3นาที
ฟาวไม่ฟาวชิบหายแล้วท่านผู้ชม
โอกาสได้บอลในกรอบ
ชน
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
ฟาวเยอะ
โอกาสจากฟรีคิก
โอ้ยิงว่ะ เขาจะยิงว่ะ มีสูตรอะไรอีกวะเนี่ย สูตรให้ตอเลสอุ้ย
รอดแล้ว
ชิบหาย
หยุดได้ดี
เกือบเข้า กดจะหมดครับ จบเกมคุณผู้ชม ชนะเฉย อ้าวไม่ไปอ่ะ สวัสดีคนดู 4-5 คนด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่คอมเมนต์ ทักทายกันหน่อย เหงามากตอนนี้ ดีครับสวัสดีครับผมคุณอะไรไม่รู้ <laughs> จูเนียร์ ตอนนี้คนดู7คนแล้วนะครับงบ 2,000 เติมคูณ2เล่นกิจไหนคุ้มสุดครับโอ้โห อย่าถามเรื่องเล่นกิจเลยครับตอนนี้ ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ 2-3 วันเนี่ย เก็บรอปีหน้าไอ้ผมจะเล่น ไอ้ Golden Spin เนี่ยตอนเนี้ย นี่ พอดีเลยเล่นจบพอดี ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะแต่ว่า มันมีเติมคูณ3อ่ะตอนเนี้ยที่ไอ้มัน หมดเขต สิ้นเดือนนี้นะครับ เฮ้ย6คนแล้วเว้ย แพ็ค 4,000 เก็บรอปีหน้า ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับเอาปีนี้ก่อน ก่อนสิ้นปีมาดูกันว่าจะมีอะไรเปรี้ยงๆมาหรือเปล่าโรนโดตัวเมื่อกี้ PCC ผมเปิดได้ บวก5การ์ดฟรี ตกใจราคา 800,000 กว่าล้าน ชิบหาย กดทีเดียวเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม สำหรับ Golden Spin ครับท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้มันจะลดราคานะครับจาก 140,000 เหลือ 120,000 นะครับ ไป ยืนยัน อันนี้คือได้หมดใช่ไหม มันได้ครบใช่ไหมโอเคน่าจะครบนะ ได้การ์ด ลุ้นบวก8ทั้งหมดอ๋อไม่มีบวก8ล้วนหรอ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุ้นเอานะครับ มีเลเวล2ผมเหลือ FC เท่าไหร่เนี่ย 1,900 อ่ะเอาให้หมดเลยแล้วกันนะ ได้ป้องกันอัปเกรด 1,700 ไม่ถึงแล้ว โอเค ได้รับอันนี้ด้วย ได้สุ่มบวก5 116สวัสดีคนดู7คนด้วยนะครับ ตอนนี้ Golden Spin มาแล้วนะครับ มาดูกันท่านผู้ชม ผมจะมีดวงหรือเปล่านะ ผมไม่ได้เล่น FC ออนไลน์มาเป็นปีนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่น แล้วก็ลงคลิปไปวันนี้ตอนเย็นๆนะครับ คลิปหนึ่ง คลิปทักทายอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ รวยๆครับ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ไม่ได้เล่นนาน มาดูกันว่าผมกลับมาเล่นเนี่ย จะมีดวงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเปิดเงินก่อนแล้วกันนะ ได้เงินเท่าไหร่ มีอยู่ 940,000 ได้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ย โอ้ได้โคตรเยอะ ผมเล่น50ได้มา 20M